สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกข้าวเหนียวขึ้นทินค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับแม่นิ้งอีกแล้ว พาพี่น้องมาตัดหญ้าไปให้งัวค่ะ มาพ้อแม่นิ้งในบรรยากาศฝนตกรินอีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าแปลงหญ้าพันธุ์ลูซี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังพอดีตัด สั่นหลายมันก็สิได้หน่อยนะคะพี่น้อง <laughs> พอดีแหละแม่นิ้งว่าซ้ำนี่มันก็กินบ่เหลือได้ค่ะงัวแม่ มากับตาวุฒสองคนค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาคือบ่ตัดเลี้ยงไปแต่พี่ปานนี้เท่าอันนี้ อ๋อหญ้ามันล่มมาทางนี้ มาเลาะเบิ่งข้าวพร้อมค่ะพี่น้อง บ่งามคักข้าวนาดง สงสัยสิบ่ได้หยังดอกค่ะนาทุ่งนี่ ทางใต้พุ่นก็น้ำหนองปลาแง่ขึ้นมาค่ะ เห็นว่าขาวๆนั่นน้ำหมดเด้อค่ะพี่น้อง น้ำท่วมค่ะทางใต้พี่น้อง บัดนี้ทั้งๆนี่ บ่มีน้ำค่ะ เป็นดินทรายฝั่งเนี่ย อัน มีแต่หญ้าค่ะบ่มีข้าวเลยพี่น้อง แล้วก็อัน ช่วงที่มาพ่นที่แรกอะพ่นห่างค่ะพี่น้อง พากันบ่ฮู้เนาะว่ามันแบบว่าจั่งใดเฮ็ดครั้งแรกหั้นนะคะ พ่นพ่นห่างบัดทีนี้พอหญ้ามันขึ้นมาหญ้าหญ้ามันเลยใหญ่กายข้าวบ่มีข้าวแทงขึ้นมา ประสบการณ์อีกแล้วค่ะพี่น้องปีนี้ <laughs> หน้าทุ่งนี่ข้าวก็บ่งามค่ะ มันก็บ่คักปานใด งามแต่หญ้านี่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะตาวุฒตัดไว้แล้วนี่แม่นิ้งก็จะ โกยขึ้นรถบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทางบ้านพี่น้องฝนตกคือบ้านแม่นิ้งบ่ค่ะมึงแน่ฝนตกริน บรรยากาศฝนตกรินค่ะพี่น้องเป็นเย็นๆค่ะ แม่นิ้งมักอยู่มันอันนั้นมันชุ่มฉ่ำดีเนาะพี่น้องบ่แห้งแล้ง แต่ว่าอั่นบ่มักแต่ยามตากผ้าค่ะมันบ่ค่อยแห้ง <laughs> ไปค่ะพี่น้องไปลุย แบกหญ้าซ่อนแม่นิ้งแน่พี่น้อง เปลี่ยนเอาถุงมือพยวุฒิก่อน ถุงมือแม่หนูมันหลวม มือละใหญ่ให้เราใส่ตัวนี้ อือพ่ออันนี้หลุด ไปค่ะพี่น้องลุย เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาหญ้าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วจ้า นี่สำหรับกินสองวันเนาะพี่น้อง มื้อนี้กับมื้ออื่นค่ะ มื้อฮื้อตาวุฒิสิได้มาตัดผู้เดียวแล้วแม่นิ้งไปเฮ็ดงาน ไปที่นี่ นี่เด้ค่ะหม่องที่เราตัดไป นี่ค่ะ เดี๋ยวอันหม่องนี้จั่งให้ตาวุฒิมาตัดเอา ที่เนี่ยหม่องนี้มันก็จะเกิดขึ้นใหม่เนาะค่ะ หม่องที่เราตัดไปนี่ค่ะพี่น้อง งัวกินดีอยู่ค่ะหญ้าลูซี่ เนเปียน่ะมีแต่อยู่สวนเนาะบ้านมันบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้อง พุ่นตาวุฒิเพิ่นลงไปอั่นอัดน้ำค่ะ เพราะว่ามันมีปล่องมันรั่ว น้ำบ่อยู่ให้นาค่ะ ฝนตกเริ่มแฮงขึ้นแฮงขึ้นค่ะพี่น้อง หนาว หนาวแล้ว มืดค่ะ อากาศปิดมากเลยมื้อนี้บ่แม่นแจ้งเลยค่ะ แฮงกว่าเมื่อวานค่ะพี่น้องฝน มื้อวานยังเที่ยวแดดเที่ยวอันนั้นอยู่ โอ้ย เปียกหมด คลิปนี้แม่นิ้งสิลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ฝากพี่น้องเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลูกข้าวเหนียวขึ้นทีในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ลูกข้าวเหนียวขึ้นทินมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องชมบรรยากาศบ้านๆวิถีบ้านนอกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่น้องไปส่ำนี้สวัสดีค่ะ